สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักเมื่อสักครู่นี้ติดตามข่าวเขาบอกว่านายกเศรษฐานายกตัวจริงหรือตัวปลอมก็ไม่รู้กำลังจะ,ะแถลงข่าวนโยบาย60วันนะครับผมอยากจะให้ท่านนายกเศรษฐานะครับนะฮะอย่ามีแค่น้ำลายนะครับอย่ามีแค่นโยบายนะครับจะต้องมาชี้แจงประชาชนว่า คุณมีนโยบายอะไรบ้างที่คุณคุยโมโอโอ,อ้วดไว้ตอนหาเสียงแล้วทําสําเร็จบ้างอะไรบ้างที่ทําสําเร็จเช่นแจกเงิน1นึ่งมืนบาททําได้หรือ,อยังจะเอาเงินจากไหนมาแจกและมันจะคุ้มค่ากับการเอาเงินห้าแสนล้านไปลงทุนพัฒนาประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่นดีกว่าไหมนะลดราคารถไฟฟ้า20บาทตลอดสายทุกสายทําได้ยังขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้บาท เงินเดือนปญญาตีสองหมื่น้ามีปัญญาทําได้ไหมนโยบายซอฟต์พาวเวอร์อะไรของคุณเนี่ยนะที่ไปอ้างอิงหนังสปปะเปเลยเนี่ยเขาออกพุ่มกับเขาออกมาด่าแล้วเนี่ยคุณมีผลงานอะไรบ้างนอกจากมีแต่น้ําลายนะครับก็หวังว่าสิ่งที่นายกมาถแถลงนั้นจะเป็นผลงานที่แท้จริงไม่ใช่ไปโหนกระแสไปถ่ายรูปคนนั้นคนนี้มาแล้วก็มาโกหกว่าเป็นผลงานของตัวเองนะครับ แสดงวิสัยทัศน์แสดงสติปัญญาและที่สำคัญนะครับอยากให้นายกช่วยถแถลงว่าคุณจะเอาเงินจากไหนคุณจะหาเงินยังไงที่จะมาแจกประชาชนคนละหมื่นเนี่ยหรือคุณจะเอาเงินจากไหนมาพักหนี้เกษตรกรคุณจะเอาเงินจากไหนมาลดค่าไฟฟ้าคุณจะเอาเงินจากไหนมาชดเชยค่าน้ำมันและอื่นๆนโยบายที่คุณพูดล้วนแต่เป็นประชานิยมทั้งสิ้น ซึ่งต้องใช้เงินใช้ทองจํานวนมากมายคุณจะไปเอามาจากไหนประเทศเราเป็นหนี้เป็นสินมากมายต้องจ่ายดอกเบี้ย,ยทุกเดือนค่าราชการคุณก็จะไปขึ้นเงินเดือนแล้วคุณจะเอาเงินจากไหนมาพัฒนาประเทศช่วยตอบคาถามประชาชนด้วยครับเข,เขาถามผมมาเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกครูจุกร,กร,กรูเป็นกําลังใจให้นายกเศรษฐานายกถุงเทา้าชมพู